สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาววันเสาร์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันเสาร์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาววันเสาร์ทุกคนแล้วก็ชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาววันเสาร์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ใบที่สองได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่สามนะคะ ได้เป็นไพ่ Queen ถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Devil นะคะ ชาววันเสาร์คะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ โดดเด่นมากๆค่ะในชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อ่า คนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณน่าจะได้ไปดีลกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ ได้พบได้เจอกันนะ จากการเดินทางหรือเปล่านะคะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อยู่คนละประเทศ อยู่คนละซีกโลกก็ได้นะ หรือว่าอาจจะอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมัน มันเป็นการแบบความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามานะคะเนาะ ก็คือไม่ ไม่ ไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันนั่นแหละนะ ถ้าจะเจอกันก็ต้องนัดหมาย ก็ต้องเดินทางนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีแรงดึงดูดเข้าหากันทั้งคู่นะคะ เนาะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะไวนะคะ ค่อนข้างที่จะไปเร็วนะคะ แล้วก็เหมือนกับพอคุยกันปุ๊บ แล้วก็เหมือนกับ อืม เอ่อ ตกลงปรงใจที่จะคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่อาจจะไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้แบบดูใจกันไปนานๆ ไม่ได้แบบจีบกันนานอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีการตกลงปรงใจนะคะ มีการแบบ เอ่อ ให้คอมมิตเมนต์ซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ อืม หรือคุณอาจจะคุยกับคนที่ เอิ่ม คนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะ อืม เขาอาจจะมีอะไรปิดบังคุณนะ โดย โดยเฉพาะถ้าหากว่านะคะ คนคนนั้นอายุมากกว่าคุณ เจ็ดปี สิบปีขึ้นไปอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัว แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาววันเสาร์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The World นะคะ ใบที่สองค่ะได้เป็นไพ่หก ถ้วยนะคะ ใบที่สามได้เป็นไพ่ Hierophant ค่ะ และใบที่สี่นะคะได้เป็นไพ่ Queen ถือไม้เท้านะคะ ชาววันเสาร์คะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ตรงนี้สลับกันได้นะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็ได้ค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ชัดเจนมากน่าจะเป็นชาวต่างชาติเนาะลูกครึ่งก็ลูกครึ่งก็ได้นะคะ มารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนอพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีการนะคะ จะมีการเดินทางนะ จะมีการมาหานะคะ จะมีการติดต่อนะคะ นะ จะมีการติดต่อ จะมีการมาหา จะมีการมอบของขวัญนะคะ มีการเดินทางนะคะ มาหากันเนาะ มี มีหน้าไพ่ของการแบบว่ามาหา มีของขวัญของกำนันมาให้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าหากว่ามันไม่ได้มีการเดินทางมาหา ก็อาจจะมีการส่งของมาให้แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เนาะ แล้วก็ ความสัมพันธ์มันจะไม่มีการคืบหน้านะคะ แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่มันจะขาดจากกันนะคะ ก็มัน มันไม่ได้มีอะไรหวือหวาค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้พัฒนา นั่นเองนะคะ อืม ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ สำหรับ สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักเนาะ ก็ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าใครที่ดีลกับคนที่เขา เอ่อ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว มีครอบครัวแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ ก็จะมีโอกาสนะคะที่ ที่ ที่คุณจะได้รับรู้นะว่า เอ้ย เขา เขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว แล้วก็คุณก็แบบไม่พอใจอยากจะจบความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณขอห่าง เขาจะมาง้อคุณนะ เขาจะมาแบบว่า มาง้ออ่ะ มาขอให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ใบที่สองได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ใบที่สามได้เป็นไพ่ห้าถ้วยค่ะ และใบที่สี่ค่ะได้เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาววันเสาร์ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ มันรู้สึกว่าในอนาคต ถ้าหากว่าตอนนี้คุณมีความ ความเขาเรียกว่า ถ้าหากว่าเขาให้ความหวังคุณแล้วก็เขาให้แบบว่าให้คุณรอเขาให้แบบว่ามาง้อคุณอะไรประมาณเนี้ยแล้วถ้าคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งอ่ะในอนาคตเขาก็จะทำให้คุณผิดหวังอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าตอนนี้คุณคลับคล้ายคลับคาสงสัยมีความสงสัยระแวงนะคะว่าเขาจะมีคนอื่นไหมเขาไม่จริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะในอนาคตมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับรู้นะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมีเกณฑ์ของความผิดหวังเสียใจในความรักครั้งนี้กับคนคนนี้ที่คุณตั้งความหวังไว้สูงนะคะ อืม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันเสาร์นะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำชาววันเสาร์ด้วยนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ ควีนถือเหรียญนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ Hermit ค่ะ และได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ชาววันเสาร์คะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากคุณเคลือบแคลงสงสัยมีอะไรที่ เอ่อ เรา เราสงสัยอะว่าเขาแบบว่า เอ่อ มีอะไรปิดบังเรา พูดไม่จริง พูดโกหก ปิดบังซ่อนเร้นอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณระแวงสงสัยนะ มันรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณลองสังเกตนะคะ จับผิดจับโป๊ะอะไรประมาณเนี้ย คุณมีโอกาสนะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับรู้ความจริงนะคะ ว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเรานะคะ แล้วก็ หรือถ้าหากว่าคุณรู้แล้วอะ เออ แล้วคุณเลือกที่จะเดินออกมานะคะ ก็อย่า อย่าหันหลังกลับไปนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาง้อก็ตามนะคะ แต่เมื่อ ในเมื่อเขาไม่จริงใจกับเราตั้งแต่แรกอะค่ะ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาหัวใจของเราไปเสี่ยงอีกครั้ง ให้มันเจ็บอีกครั้ง มันไม่จำเป็นเลยนะคะ อืม เนาะ แล้วก็นะคะ อยากจะให้คุณน่ะนะ ยอมรับนะคะ ความเป็นจริงให้ได้นะคะ ว่าถ้าหากว่าเขาคนเนี้ย เขาไม่ได้จริงใจกับเราจริงๆ เขาโกหกเรา เขาให้เราเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือก เขาหลอกเราอะไรประมาณเนี้ย อืม เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า เอ้ย โอเคนะว่าเรา เราจริงใจกับเขา แล้วก็ถ้าหากว่าเขาไม่จริงใจกับเราเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อไป เอ่อ ความรักมันมีทั้งผิดหวังเสียใจนะคะ มีทั้งสมหวัง มีทั้งความสุขความทุกข์เนาะ ก็อยากจะให้คุณนะคะ ยอมรับให้ได้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ เอ่อ ก้าวผ่านนะคะ ช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ไปนะคะ มันไม่มีใครที่จะสมหวัง เอ่อ ในเรื่องของความรักไปได้ทุกครั้งกับทุกๆคนนะคะ มันก็ต้องมีผิดหวังสมหวังกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ อาจจะมีแบบหนึ่งในล้านก็ได้ที่แบบว่าจะแบบว่า เจอคนนี้ เป็นรักแรก แล้วก็เป็นรักเดียว แล้วก็รักนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ มัน มันหายากมากๆ แทบจะแบบงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาค่ะ สอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆค่ะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ